คือตอนนี้ที่เราประเมินกันไว้ในศูนย์อำนวยการเนี่ยก็ประมาณสัก1 เดือนนะครับนับจากที่เราปฏิบัติการก็ต้องเฝ้าระวัง
อืม ฮะ
ซึ่ง เราก็ต้องเฝ้าเราอย่างเงี้ยไปเรื่อยรอจนกว่ามันจะไม่โผล่ขึ้นมาสักอาทิตย์ต่อเนื่องสักอาทิตย์ต้องอาทิตย์อันนี้ค่อยไว้วางใจ
อ๋อ ฮะ นี่
ครับ
ในหนึ่งเดือนที่ท่านว่าเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งเดือนที่ ชาวบ้านเขาจะสามารถ ทำมาหากินออกหาปลาตามปกติได้ไหมหรือจะต้องรอให้มันหมดเกลี้ยงกันก่อนยังไงครับนักท่องเที่ยวจะไปเที่ยวกันได้หรือเปล่ายังไงตรงนี้เรามีคำอธิบายยังไงบ้างไหมครับ
คือตอนนี้ท่านผู้ว่าท่านผ่อนปลนนะครับท่านผ่อนปลนอยู่แล้วเพราะว่าคือในน้ำเนี่ยก็งดกิจกรรมไปก่อนนะ
อืมอืม
ในน้ำโดยเฉพาะในพื้นที่ที่เราเฝ้าระวังนะฮะ
ครับ
ก็งดกิจกรรมไปก่อนทั้งในเรื่องของการประมงเรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของการลงไปเล่นน้ำแต่ว่ากิจกรรมที่อยู่บนถนนบนชายหาดอะไรต่างๆเนี่ยท่านผู้ว่าก็ยังไม่ได้ปิดฮะ
อืม ครับ ฮะ
ก็เป็นการผ่อนปลนให้พี่น้องประชาชนได้ทำประโยชน์ก็ยังมีร้านอาหารมีอะไรต่างๆก็ยังตั้งอยู่และคนที่จะไปนั่งบรรยากาศริมทะเลก็ยังได้อยู่นะเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีคราบน้ำมันขึ้นมาก็เราก็แจ้งแต่ถ้าเมื่อไหร่มีคราบน้ำมันขึ้นมาในบริเวณนั้นเราก็จะแจ้ง
ฮะ อ่า ฮะ
ให้ออกไป
คือเอาละเราอาจจะไปนั่งทานอาหารทะเลที่ชายหาดได้เหมือนเดิม
คือไปชมวิวอย่างเดียวครับ
ชมวิวได้กลิ่นเกินอะไรพวกนี้มีตกค้างไหมครับท่านอธิบดีฮะเรื่องกลิ่น
ใช่ฮะ ตอนนี้ไม่มีฮะตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าน้ำมันเรากำจัดหมดแล้วฮะ
ฮะ
หมายถึงที่ขึ้นมาล็อตแรกนะ
ครับครับครับ
จริงสารนี้มันก็เป็นสารประเภทเดียวกับน้ำมันแหละเป็นไฮโดรคาร์บอน
ฮะ
เป็นสารที่มันลดแรงตึงผิวและทำให้น้ำมัน มันสามารถแตกตัวเพื่อที่จะไปทำปฏิกิริยากับจุลินทรีย์ได้ง่ายขึ้น
ฮะ
แล้วก็สลายได้เร็วขึ้นนะมันถ้าพูดถึงมันคล้ายๆผงซักฟอกอะฮะ
ฮะ
คล้ายๆกันคล้ายๆคุณสมบัติคล้ายๆกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
เขาได้มีการวิจัยแล้วก็มีการศึกษากันมาหลายครั้งแล้วก็มีการพัฒนาขึ้นมาแล้วก็เป็นสารที่ดีกว่าในสมัยปี56ที่ใช้กัน
ครับ
ด้วยนะ
ฮะ
เพราะว่าก็ไม่อยากให้กระทบต่อสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชนอยู่แล้วแต่ถ้าใช้มากๆก็ไม่มันจะทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน
ครับ
อันนี้เราก็ต้องชั่งผลดีผลเสียให้มัน balance กันนะเราถึงจะพยายามให้ใช้ให้น้อยที่สุดและก็จำเป็น
ฮะ
เท่าที่จำเป็นที่สุด
ครับ
ฉะนั้นก็ แต่ว่าสิ่งที่เราตัดสินใจกันที่ใช้เนี่ยก็เพราะว่าเราไม่อยากให้คราบน้ำมัน
อืม
มันไม่สลายตัว
ฮะ
แล้วก็มันแตกตัวได้ช้าเนี่ยมันขึ้นไปที่ชายหาดซึ่งอันนี้มันจะเกิดความเสียหายอย่างมาก
คือถ้าไม่ใช้จะเสียหายมากกว่า
ถูกต้องก็คุยกันแล้วว่าประเมินกันแล้วถ้าไม่ใช้จะเสียหายมากกว่าครับ
ครับ